โอ้โห
เอาสายไปทำนี้พ่อดูดีกว่า
แต่ไปดำนานะ ได้เลยครับ ได้เลยเลย
พอแล้วพอแล้ว
ที่ขวาจะเป็นเสา เกือบแล้ว หนุ่มกระเป๋าเปิดอยู่
ออนติดกระเป๋าให้หนุ่มเนี่ย
เอาเป็นอย่างเงี้ย
ที่น่ารักว่ะ
เห็นแล้วที่ร้านไม่เป็นอะไรยังไม่รู้เลยพี่ เร็วเร็วเร็ว
พี่เขาบอกให้ข้ามไปตรงนี้
ช้าเข้าไปหน่อยครับ เอานี้ไปใส่ไหม
ไหนสวย ขอดำ
ลองสวมดูได้
สวยไปปะ ไม่คือซื้อมาเหรอ
ปล่อยเขาลงมา
การที่พัดลมเป่าจากหัวนี่เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมาก
ทำไมอ่ะ
เย็นเลยดิ
เอาก่อนแล้วกัน
ซื้อแว่นเหรอ นี้โดนว่ะ
เฮ้ยอันนี้
ชอบอันนี้ อันนี้ค่ะ
ไม่เอาอันนี้อ่ะเป็นขวด
เดี๋ยวไปวางไว้ปุ๊บขายเลยทีเดียว
ได้แล้วครับพี่อีกช็อตนึงครับ ไฟอะครับ
โอ้โหมาเยอะอ่ะ
เราบอกเราอยากได้ประเทศไทย มา
เดี๋ยวเรามายืนอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวพี่จะถ่ายให้มันเห็นผมนี้นะครับ
นี่แค่สองสีเหรอพี่ ไม่เอาซ้ำประชา
นี่งูเปิดไฟได้
ไหนว่าไป อ๋อ
ก็มายืนตรงนี้ครับ ครับผม หนึ่งสอง หนึ่งสอง โอเคครับไปพี่น้ำเรียกแล้ว
อ่ะ
เจ๋งว่ะอันเนี้ย แต่ไปดูคอนเสิร์ตไหม
ใช่เลยแว่นนะ
นั่นค่ะที่ไหนเอ่ย
อยู่กับพี่ ครับ มาเยอะไม่ได้ไกลไหมเนี่ย
นี่อยากจะเข้าไปแล้วเป็นโซนนี่ละ เรือพัชชา พัชชา
เดี๋ยวเรือเหรอ
พัชชาไปไหน
พัชชาอยู่กับแม่อยู่
ดูของกับแม่ไป
ยืนยืนเลยถ่ายกว้าง หนึ่
เยอะเยอะ
ง สอง ครับ พัชชาอยู่ไหน
อาชาไปไหน
พัชชาเข้าไปเลยครับ ก็นะครับ
ทำไมกล้องหนูมันถึงไม่ได้ซูมได้เนี่ย
หนึ่ง สอง นะครับ หนึ่งสอง พี่เดี๋ยวพี่ขาเหยียดขานะครับ ขานี้จะใหญ่
อะไรนะไม่ได้ยินแต่ลิเก
งั้นนะ ซื้อน้ำเขียวเลย
ได้หมดเลยได้หมดเลยนั่งคนเดียวได้ใช่ป่ะ
สั่ง
ไปบ้าน เอาเลย ไม่ใช่อันนี้จริงๆแค่เอา
มะพร้าวกันพี่มะพร้าวพอ มะพร้าว น้ำมะพร้าวใช่แค่สองอัน
ได้
ตอนนี้มาเจอคุณคุณ
โอ้ยเดี๋ยวนะไม่เป็นเอาป้ายวาง
<laughs>
พี่ฟิล์ม ให้พัดยืน
มีใครไปอีกบ้างคะตอน
อยู่แล้วถ่ายรูปหยอดหมูปิ้งเห็นพี่ตามบอกมีจัน
หลายคน
จัน
แต่ไม่ไปแล้ว
อ้าว ไปแล้วเมื่อกี้เนี่ยมันพูดอยู่อ่ะ
กินตลอด กินตลอดเวลา
กล้องมันไหม เอากล้องห้ามไม่เอาโอเคไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาค่ะ ไม่เอาค่ะ
นะครับรูปหนึ่ง หนึ่งสอง
แล้วเซ็ตนั่งนี่เอาไง
นั่งครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไอ้ซี
ดีค่ะ
ตรงนี้ครับ
แล้วแกจะทานทำไม
ต้องหันหน้ามาทางนี้ก็ได้พระชา เลเยอร์
ภาษานั่งระวัง
ให้พระชาหันหน้ามา
จะเอา background เป็นเรือข้างหลังภาษานั่งดีๆระวัง
ใช่ครับ
จบกันกี้ถ้านั่งกี้อ่ะ หรอ
พระชาแบบเหมื
ที่นั่งลำบากมาก
อนนั่งไปทางโน้นครับแล้วก็ค้ำ
เขายืนพร้อมเขายืนพร้อมอันนี้
พับขาไปดีกว่า
เป็น prop นะเป็น prop
แบบโน้มตัวค้ำอะครับพระชาโน้มตัวค้ำไปข้างหน้าแล้วก็หันหน้ามา
ของผู้ใหญ่นี่
อย่างนั้นนะครับ หนึ่งนะครับ หนึ่งเดี๋ยวแป๊บนึงหนึ่งสองเห็นก้นลุงเขาแป๊บนึงเห็นตูดลุง
ใช่ไหมครับตากล้องฮะ
เห็นก้นลุง
มากันเพลินเลยนะ
แป๊บนึงแป๊บนึงสุดลงไม่เอา
โอเคมา หนึ่งสอง ทีนะครับ หนึ่งสองเน้นสวยๆไว้ก่อนนะหนึ่งสอง ทีนะครับ หนึ่งสอง โอเคครับไป
ขอบคุณนะคะ
ไปครับไป
ไปไหนคะ